สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ มิ้นท์ค่ะและ
ฟ้าค่ะที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน
กับรายการ
shockprice
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเอาใจคุณลูกค้านะคะที่สนใจหญ้าเทียมนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปตกแต่งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ หรือจะเป็นสวนนะคะ เป็นร้านกาแฟสวนหย่อมเล็กๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะหญ้าเทียมด้านหลังของเราตัวนี้นะคะ เสมือนจริงมากๆเลยนะคะ สีเขียวสวยงามสดใสมากๆเลยนะคะ ตัวนี้วิธีการบำรุงรักษานะคะ เพียงแค่ลูกค้าซื้อไปปูไว้ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดินเลยนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงทนสีสันสวยงามไว้เหมือนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนขนาดความยาวของหญ้าเทียมตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 25 มิลนะคะ หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ 2 เมตรเลยนะคะ และราคาต่อเมตรนะคะ ปกติอยู่ที่ 690 บาทนะคะ และถ้าหากคุณลูกค้านะคะ ซื้อตั้งแต่ 24 เมตรขึ้นไปนะคะ พิเศษเหลือเพียง 420 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถ walk in เข้ามาหน้าร้านนะคะ หรือจะสั่งสินค้านะคะ ตามเพจด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามสินค้าโปรโมชั่นดีๆนะคะ กับพวกเราสองคนทางช่อง YouTube ด้วยนะคะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ